คำเตือน คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด สวัสดีค่ะ ทักทายจากฟินแลนด์นะคะ วันนี้เมย์มานั่งอัดคลิปนอกบ้านค่ะ เพราะว่าอากาศดีนะคะ วันนี้ ยี่สิบหก องศา ฤดูใบไม้ผลิจะสังเกตเห็นนะคะว่าต้นไม้ข้างหลังเมย์นี่เพิ่งจะแตกยอดแตกใบ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เมย์ก็จะมาไขข้อข้องใจที่หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าของฝรั่งใหญ่จริงไหม แบบไหนที่เรียกว่าใหญ่ แบบไหนที่เรียกว่าเล็ก ขนาดไหนที่เรียกว่าสั้น ยาวเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่ายาว วันนี้เมย์มีคำตอบให้ค่ะ เมย์ก็จะมาเล่าให้ฟังแบบหมดเปลือกเลยนะคะ ก็เมย์ก็ไม่อายที่จะเล่านะคะ แต่ว่าใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ก่อนที่จะคอมเมนต์หรือว่าคิดอะไรไปต่างๆนานาก็ขอให้ดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะคะ ค่อยเขียนคอมเมนต์ จะขอบพระคุณเป็นอย่างมากค่ะ อ่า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 รู้นะคิดอะไรอยู่ บางคนอาจจะสงสัยว่าไม่เคยคบฝรั่งมาเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงรู้ไปสมดว่าแบบไหนเล็กแบบไหนใหญ่ อ่า อันนี้ก็ เออไม่ขอเปิดเผยตัวเลขนะคะ <laughs> อันนี้พูดคำๆนะคะ ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่นะคะ ผัวจริงๆก็มีคนเดียวแต่ว่าหย่ากันไปแล้วเมื่อห้าปีที่แล้วนะคะ พร้อมจะฟังแล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้กำลังพามาสำรวจตลาดผู้ชายนะคะ ก็อันนี้ไม่ใช่จูกระป๋องนะคะ <laughs> แต่ว่าอันนี้เป็นโซนขายถุงยางอนามัยค่ะ ที่ฟินแลนด์ก็มีขายหลายยี่ห้อนะคะ แล้วก็มีให้เลือกหลายรสชาติ แล้วก็หลายกลิ่นนะคะ มีทั้งกลิ่นขนมกลิ่นผลไม้กลิ่นอะไรของเขาเยอะแยะก็ไม่รู้ แล้วก็มีทั้งแบบนูนและแบบเรียบนะคะอ่า อันนี้เมย์เจอแล้วนะคะ ถุงยางอนามัยไซส์เล็กสุดของฝรั่งที่ฟินแลนด์ค่ะ ให้ทายนะคะว่าเล็กสุดของคนที่นี่เท่าไหร่ ไซส์เล็กสุดของฝรั่งที่นี่นะคะ ห้าสิบสองมิลลิเมตรค่ะ โอ้ แล้วใหญ่สุดจะเท่าไหร่กันเนี่ย อ๋อ
จากการสำรวจชั้นวางขายถุงยางอนามัยที่ฟินแลนด์นะคะ ก็ทำให้เมย์ได้รู้ว่าไซส์มาตรฐานทั่วๆไปของคนฟินแลนด์คือขนาด ห้าสิบสาม มิลลิเมตรนะคะ นี่นะคะบนชั้นจะเจอไซส์นี้เยอะมากนะคะ เมย์ก็เลยสรุปเอาเองว่าโดยทั่วไปแล้วผู้ชายฝรั่งประเทศฟินแลนด์นะคะ ไซส์ก็จะประมาณ ห้าสิบสาม นะคะส่วนไซส์ ไซส์เอ่อ ไซส์ที่เรียกว่าไซส์ L หรือว่าไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่ที่นี่นะคะก็ ห้าสิบหกค่ะห้าสิบหกมิลลิเมตรนะคะ นี่แหละค่ะรู้ไซส์กันแล้วนะคะ ผู้ชายไทยถ้าจะมาเที่ยวฟินแลนด์ถ้า ไซส์เล็กกว่าห้าสิบสองพกถุงยางมาเองจากประเทศไทยนะคะที่ฟินแลนด์ไม่มีขายไซส์เล็กกว่าห้าสิบสองนะคะเล็กสุดแล้วนะคะห้าสิบสอง
เมื่อกี้เราก็ดู เอส เอ็ม แอล กันมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาดูไซส์ เอ็กซ์ แอล กันค่ะว่าไซส์ เอ็กซ์ แอล จะใหญ่ขนาดไหน เรากันดูเล่นๆค่ะว่าไซส์ เอ็กซ์ แอล ของฝรั่งจะมีขนาดกี่มิลลิเมตร ดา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 อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะคะ หาแป๊บหนึ่ง อ่า เจอแล้วนะคะ อยู่ด้านข้าง อ่า ไซส์ เอ็กซ์ แอล ก็จะมีขนาด หกสิบ มิลลิเมตรนะคะ โห ยาว สองร้อย เลยเหรอ จะยาวไปไหนเนี่ย ไซส์ เอ็กซ์ แอล ของฝรั่งนะคะ หกสิบ มิลลิเมตรค่ะ
นี่แหละค่ะ เมย์ก็พามาดูให้เห็นจะๆแล้วนะคะ วันนี้ ไซส์เล็กสุด ห้าสิบสอง มิลลิเมตร ไซส์ที่มีวางขายเยอะที่สุดคือไซส์ ห้าสิบสาม มิลลิเมตรนะคะ ก็เลยเดาว่าอันนั้นแหละค่ะ ค่าเฉลี่ยของคนส่วนใหญ่ที่นี่จะไซส์ ห้าสิบสาม นะคะ ส่วนไซส์ที่ เรียกว่าเป็นไซส์ L หรือว่าไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่ก็จะมีวางขายอีกก็คือไซส์ ห้าสิบหก มิลลิเมตรนะคะ ใหญ่ที่สุดเมที่เมหาเจอก็คือไซส์ หกสิบ มิลลิเมตรนะคะ นี่แหละค่ะ วันนี้ก็พามาดูให้เห็นจะๆแล้วนะคะ ไขข้อข้องใจ ไขข้อสงสัยของทุกคนแล้วนะคะ <laughs> นี่มานั่งเฝ้า shelf สำรวจไซส์ถุงยางอนามัยอยู่นานมากนะคะ คนอื่นเขาจะเดินมาซื้อเขาไม่กล้าเดินเข้ามาหยิบเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละค่ะ เกรงใจคนมายืนรอซื้อถุงยางอนามัยนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ละค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ทางนี้จะเป็น เจลหล่อลื่นนะคะ มีหลายแบบหลายยี่ห้อมากเลย ที่พามาดูนี่ไม่ได้ทะลึ่งนะคะ ไม่ได้ทะลึ่งจริงๆ